ตบมือเป็นแรงใจครับ
ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับเสียงตบมือทุกท่านนะฮะ
ครับ
วันนี้บัญชาศรีวิชัยก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเสียงเพลงมอบความสุขให้กับท่าน
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมาทั้งนักดนตรีทุกท่านนะครับนะ
ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ด้วย
ครับผม
นะครับ ผมบัญชาศรีวิชัยรับใช้แค่นี้ก่อนครับมีนักร้องรับเชิญอีกเยอะแยะ ครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านมีความสุข
สวัสดีครับ
ผ่านไปนะครับจากคุณบัญชาศรีวิชัย นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพบกับนักร้องท่านต่อไปนะครับก็มีเพลงเพราะ
สุดยอดนะครับ ปรบมือให้คุณบัญชาศรีวิชัย มอบค่าข้าวต้มให้นักดนตรี บ้ม ละโวนะครับ 2,000 บาทนะครับมอบมาแล้วคุณบัญชาศรีวิชัย ครับผม ตอนนี้ให้ท่านได้พบกับนักร้อง มีด้วยกันเยอะนะครับแต่ตอนนี้นักร้องรุ่นใหม่ๆไม่มีใครสร้างสรรค์ขึ้นมา ต่อจากยอดรักสลักใจหรือว่าสัญญาสัญญานักร้องที่ล่วงลับไปแล้วสอนเพชรสอนสุวรรณเนี่ย ผมฝากนักร้องคนนี้ไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เบียร์สุปรีดา มาในบทเพลง
ไปนนท์จะละ
ภาพถ่าย ลายเซ็น ฮะ เดี๋ยวนะ อ่ะ
แม้ไม่สวยไม่งามก็ตามเถิด แต่ก็เกิดจากใจใช่ไหมสอง จึงได้มอบตอบแทนให้แฟนมา อย่าด่วนลาลียอดรักสลักใจ ภาพน้อยใบนี้พี่ขอมอบให้ แทนกายที่นี้มอบแด่คนดีด้วยใจแท้จริง แม้ จะไม่ค่อยสวยให้ด้วยรักจริง จากดวงใจจริงไม่เคยจืดจาง เบื้องหลังเซ็นไว้ว่ารักเจ้าจริง รักจริงจากใจ มอบภาพแทนกายให้นวลน้องนา รักจริงโปรดเก็บไว้ อย่าได้ทิ้งขว้าง เมื่อพี่ไกลนางจะได้เลี้ยวมอง ยามคิดถึ แล้วพึงมองภาพเจ้าจะซาบซึ้งรักเดียวใจหนึ่งมอบให้เจ้าครอง ห่างกันแต่กายใจน้อยลอยล่องคำครวญถึงน้องอยู่ทุกคืนวัน ภาพน้อยใบนี้แม้ไร้คุณค่า ขวัญตาเก็บไว้ เจ้าอย่าทำลายสิ่งเป็นพยาน ฟ้า ดินสิ้นสลายอย่าคลายรักมัน จงอย่าลืมกันวัน ถึงนะ ภาพน้อยใบนี้แม้ไร้คุณค่า ขวัญตาเก็บไว้ เจ้าอย่าทำลายสิ่งเป็นพยาน ฟ้า ดินสิ้นสลายอย่าคลายรักมัน จงอย่าลืมกัน วัน ถึงนะ
ใครที่จะร่วมทำบุญทอดผ้าป่า